สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเพจ Level 5 กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง วิธีการทำให้พลังของทีมเราเนี่ยสูงขึ้นละกันเนาะไม่รู้ว่าหลายๆคนเนี่ยจะรู้กันหรือยังนะครับสำหรับตรงนี้เนาะก็ถือว่าเป็นอีกระบบหนึ่งที่มันอาจจะเป็นแบบว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยได้ใส่ใจกันสักเท่าไหร่เนื่องจากว่ามันไม่ใช่ระบบปกติที่เราเนี่ยจะอัพตัวละครแล้วให้มันพลังเพิ่มขึ้นเนาะอย่างเช่นการอัพพวกโปเกมอนอะไรพวกเนี้ยที่เรารู้กันอยู่แล้วตามปกติเนาะไม่ว่าจะอัพพวกโปเกมอนหรือว่าอัพเครื่องประดับให้มันมีพลังสูงขึ้นหรือการอัพหุ่นที่เคยสอนไปก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมอย่างพวกอัพหุ่นอัพพรสวรรค์อัพ rune อัพอะไรพวกเนี้ยก็คืออันนี้ก็เคยพูดไปแล้วนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นอีกระบบหนึ่งนะฮะที่จะทำให้เราเนี่ยพลังสูงขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะในช่วงท้ายเกมมากๆและเป็นระบบที่ค่อนข้างสำคัญด้วยในการสะสมโปเกมอนนะครับถ้าหากอยากรู้แล้วนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยละกันนะครับผมเพื่อทำให้ช่องของเราเนี่ยไปถึง 20,000 sub ภายในปีนี้กันด้วยนะครับเกมมือถือสมัยนี้เนี่ยเป็นเกมที่มักจะต้องใช้เวลาในการเล่นและเวลาในการบอทหรือว่าเวลาในการเปิดเกมทิ้งไว้นานๆค่อนข้างที่จะเยอะมากในปัจจุบันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของเกม Roblox ต่างๆนะครับผมหรือว่าเกม ROX ROM หรือเกม Blitz Brave Soul นะครับผมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกมอื่นๆที่ผมอาจจะยังไม่ได้เล่นด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งมันต้องใช้งานในเรื่องของการบอทอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมขอเสนอโปรแกรม UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับผม UgPhone เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบ Cloud Phone นะครับผมมันเปรียบเสมือนเราเนี่ยมีมือถือเพิ่มขึ้นมาอีกเครื่องหนึ่งที่จะสามารถนำไปทำการเปิดบอทหรือ auto farm ในเกมต่างๆที่พูดถึงก่อนหน้านี้ได้ทั้งวันทั้งคืนตลอด 24 ชั่วโมงเลยถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือทิ้งไปแล้วปิดคอมทิ้งไปแล้วปิดเน็ตทิ้งไปแล้วตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเวลาและมันเหมาะมากๆสำหรับคนเล่นเกมในสมัยนี้นะครับถ้าหากว่าไม่อยากจะให้มือถือเสียไวหรือว่าไม่อยากจะเปลืองเงินค่าไฟมากเกินไป UgPhone เนี่ยจะค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะครับราคาในการใช้งานเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละ10 บาทเท่านั้นนะครับผมถ้าหากว่าใครสนใจในการดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ description นะครับผมหรือว่าใส่โค้ด level 5 เพื่อรับส่วนลดได้ 20 บาท หรือจะนำไปทดลองในการใช้งานก่อนได้เช่นกันนะครับ โอเคนะครับผมวันนี้เนี่ยระบบที่เราจะมาพูดถึงเนี่ยก็คือระบบตัวของ Pokédex นะฮะนี่เลยนะครับ Pokédex ด้านซ้ายล่างนะครับทำไมมันถึงเป็นระบบหนึ่งที่พี่อยากจะแนะนำให้เราเนี่ย เริ่มทำตั้งแต่เลเวลเราเนี่ยเริ่มสูงแล้วละกันนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเลเวล60 หรือเป็นเลเวล70 แล้วเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะค่อนข้างสำคัญมากนะฮะแล้วเราจะได้อะไรนะครับผมจากในส่วนของ Pokédex ตรงนี้กันบ้างนะครับซึ่งอ่ะโอเคนะครับบางคนก็รู้อยู่แล้วว่าตรงนี้มันก็คือสมุดในการที่เราเนี่ยจะเข้ามาดูว่าตัวละครในเกมนี้มีตัวอะไรบ้างนะครับมี skill เป็นอย่างไรนะครับหาได้จากที่ไหนหรืออะไรพวกนี้เนาะซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้สังเกตนะครับว่าภายใต้ตัวของการ unlock พวกโปเกมอนต่างๆเนี่ยจะมีในเรื่องของการสะสมพลังเพิ่มขึ้นด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 2 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกก็คือการได้รับโปเกมอนตัวนั้นครั้งแรกนะครับ เห็นไหมว่าตรงนี้เนี่ยจะมีการเพิ่ม buff speed ให้กับโปเกมอนทุกตัวภายในทีมเราด้วยนะครับ 1%อ่ะ ตรงนี้คือจุดแรกละที่เราจะต้องรู้นะฮะ ต่อมาจุดที่2เนี่ย Training Bonus ที่จะได้เพิ่มเติม ซึ่งมันจะได้จากดาวนะฮะ โปเกมอนตัวไหนที่มีการอัพดาวเยอะๆเนี่ย ก็จะมี stat ที่ค่อนข้างสูงขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือจุดที่2นะครับ อ่ะ ทีนี้เนี่ยพอเรามาดู 2 จุดนี้แล้วเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าเดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างโปเกมอนสักตัวหนึ่งละกันที่พี่อัพดาวไว้ค่อนข้างเยอะมากนะครับ อย่างเช่นตัวของเดนซี่เนาะ เราเปิดได้เดนซี่ตัวของ SS ครั้งแรกหรือว่าทำ Mega ครั้งแรกเนี่ยเราจะได้เลือดอยู่ที่ 0.7%แต่เดนซี่ตัวนี้เนี่ยพี่ทำถึง 12 ดาวแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าโหเพิ่มเลือดมา 3.92%เลยนะ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะฮะโอเคนะฮะในช่วงต้นเกมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ในช่วงที่ status ของเราเนี่ยมีเพียงแค่หลักพันหรือว่าหลักหมื่นเนี่ยมันก็อาจจะเพิ่มมาเพียงแค่เท่าไหร่ 40 หน่วย 500 หน่วยอะไรอย่างนี้เนาะแต่ลองคิดสภาพว่าเอ้ยพอตัวละครเราเนี่ยมันมีเลเวลสูงขึ้นการอัปเกรดที่สูงขึ้นแล้วเนี่ยที่มีเลือดกันแบบว่าปาไปหลักแสนหลักล้านกันแล้วโจมตีหลักแสนหลักล้านกันแล้วเนี่ยมันเพิ่มมาทีนึงก็คือหลักหมื่นกันเลยทีเดียวนะ อันนี้เพียงแค่โปเกมอนตัวเดียวเท่านั้นนะครับแล้วลองคิดดูว่าถ้าเราเปิดโปเกมอนครบทุกตัวในโปเกเด็กซ์ล่ะอ่ะ ใช่ไหมเปิดครบทุกตัวในโปเกเด็กซ์นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพวกมิวทูนะครับผมได้พลังโจมตีเวท 1%นะฮะมิวทู X มิวทู Y นะครับนี่ก็ 2%แล้ว Primal Kyogre นะครับนี่ก็ 3%แล้ว Special Attack นะครับนี่ Primal Groudon อีกนะฮะผมอีก 1%เนาะ PDEF แล้วก็ Speed นะฮะพวกนี้เนี่ยจะค่อนข้างทำให้ตัวของ ID เราเนี่ยค่อนข้างเติบโตขึ้นมากเนาะแล้วยิ่งเป็นพวกโปเกมอนที่เราจะไม่พูดถึง S บวกละกันนะครับนี่พวกโปเกมอนเหล่านี้เลยนะครับที่เป็นโปเกมอนระดับ S ลงมานะฮะตั้งแต่ S A นะครับผมอ่ะ S A แล้วก็ B นะครับผมโปเกมอนพวกนี้แหละ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยดูนะ ตัวนี้ตัวหนึ่งเนี่ยเพิ่ม 0.2 อาจจะดูไม่เยอะนะครับ ตัวนี้ตัวหนึ่งเพิ่ม 0.2 แต่ถ้าหากว่าเราทำขึ้นมาเนี่ยเป็น 10 ตัว 20 ตัวล่ะ หรือว่าเปิดทั้งหมดเลย ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยตัวของโปเกมอนในโปเกเด็กซ์เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 400 บวกๆตัวนะ และนี่ก็คือโปเกเด็กซ์ทั้งหมดที่พี่ทำมาแล้วนะครับ เห็นไหมว่า status โดยรวมเนี่ยมันได้อะไรบ้าง เลือด 24%โจมตีกายภาพ 27%โจมตีเวท 26%ซึ่งมันได้แบบว่า 20 กว่าเปอร์เซ็นต์กันหมดแล้วนะครับ แล้วทีนี้เนี่ย นอกจากตรงนี้แล้วนอกจาก 2 ส่วนในการสะสม Pokédex ตรงนี้แล้วเนี่ยมันมีอะไรเพิ่มเติมจากตรงนี้อีกบ้างนะครับนั่นก็คือส่วนของโบนัสนะครับผมด้านล่างตรงนี้เนาะด้านล่างตรงนี้กดเข้าไปโบนัสตรงนี้เนี่ยจะแบ่งแยกเป็นหลายส่วนเลยนะครับตั้งแต่การรวบรวมนะครับผมโปเกมอนทั้งหมดซึ่งถ้าหากว่าใครทำตรงไหนสำเร็จแล้วเนี่ยมันจะมีค่า status พวกนี้เพิ่มเติมด้วย P Attack 3% เมื่อรวบรวมได้150 ตัวตรงนี้รวบรวมได้ 5 ตัวนะครับผมได้เลือดนะฮะอันนี้ช่วงแรกเนี่ยมันอาจจะยังไม่เป็นเปอร์เซ็นต์นะแต่ตั้งแต่แบบว่าพวก 30 ขึ้นไปเนี่ย30 ตัวขึ้นไปเริ่มมาเป็นเปอร์เซ็นต์ละ Critical 3% Def 3% นู่นนี่นั่น 3% ใช่ไหมและยังมีการแบ่งธาตุอีกนะครับซึ่งการแบ่งธาตุเนี่ยมันจะทำให้โปเกมอนธาตุนั้นๆโจมตีแรงขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับนี่อย่างเช่น normal attack type นะครับผม increase by 1% ก็คือพวกโปเกมอนประเภท normal เนี่ยมันจะทำ damage แรงขึ้นอีก 1%ธาตุไฟแรงขึ้น 1%ธาตุนู่นธาตุนี้ธาตุนั่นแรงขึ้นอีก 1%ซึ่งมันจะช่วยส่งผลให้กับการเล่นของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับพอเรารู้แล้วนะครับผมว่า Pokédex ตรงนี้เนี่ยมันส่งผลให้กับ ID ของเราเนี่ยมากขึ้นขนาดนี้นะฮะแล้ววิธีที่พี่จะมาแนะนำในวันนี้เนี่ยในเรื่องของการทำ Pokédex ของเราเนี่ยให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนั้นจะทำอย่างไรได้บ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับที่พี่จะสอนเรื่องเดียวเลยในวันนี้ก็คือการทำพวกโปเกมอนต่ำๆนะครับเกรดต่ำๆหรือว่าเลเวลน้อยๆหรือว่าอันที่เราไม่ได้ใช้เนี่ย ให้มันมีดาวกับการพัฒนาร่างทุกๆร่างให้มันได้ครบนะครับอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยหลายๆตัวอย่างอาจจะได้ดูว่าพวกโปเกมอนเกรด B อะไรเนี่ยพี่ยังไม่ได้พัฒนาร่างเลยนะครับถ้าสมมุติว่าพี่พัฒนาร่างพวกเกรด B ทั้งหมดพวกเนี้ย เพิ่มขึ้นมาครบทุกตัวเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่ามันจะทำให้พลังของเราสูงขึ้นมากหรืออาจจะเป็นพวกโปเกมอนเกรด A ด้วยก็ได้นะฮะ โปเกมอนเกรด A พวกนี้ที่พัฒนาร่างจนหมดนะฮะผมบอกเลยว่าพลังของเราเนี่ยจะสูงขึ้นมากแล้ววันนี้เนี่ยมันจะทำอย่างไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแนะนำทีละขั้นตอนเลยละกันเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับอันดับแรกเลยนะครับให้เราเปิดหน้าตัวของสมุดโปเกมอนของเราหรือว่าตัวของกระเป๋าโปเกมอนของเราขึ้นมานะครับซึ่งถ้าจะให้เข้าใจง่ายแล้วก็ไม่งงนะครับผมพี่แนะนำว่าให้กดตัวของฟิลเตอร์ตรงนี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเลือกโปเกมอนแต่ละประเภทที่เราจะทำเนี่ยไปทีละขั้นนะครับตรงนี้เนี่ยก็ให้เลือก type อันแรกนะครับแล้วแต่เลยละกันเนาะว่าเราจะเลือกที่ประเภทไหนเป็นหลักนะครับถ้าใครอยากจะให้พวกโปเกมอนในทีมเราอย่างเช่นบางคนเล่นทีมพลังจิตล้วนเล่นดินล้วนหินล้วนอยากจะให้พวกโปเกมอนเหล่านั้นเนี่ยตีแรงขึ้นไปอีกจะเริ่มทำทีละจุดก็ได้แต่ส่วนตัวเนี่ยพี่มักจะเริ่มทำเพียงแค่ทีละ1ตัวเท่านั้นนะครับผมก็คือเรียงจากธาตุที่อยู่ด้านซ้ายบนไปจนด้านล่างเนาะเพื่อที่จะไม่ให้สับสนนะครับโดยตรงนี้เนี่ย เราเลือกไปเลยสมมุติว่าพี่เลือกพวกโปเกมอนประเภท normal ก่อนแล้วเราดูว่าพวกโปเกมอนที่เป็นประเภท normal ใน ID เราเนี่ยมีตัวไหนที่ยังไม่ได้วิวัฒนาการร่างบ้างนะครับผมให้เราเนี่ยทำการจับมันนะครับผมแล้วก็ทำการวิวัฒนาการให้มันหมดนะครับเพื่อที่จะ unlock พวก Pokédex ของเราเนี่ยให้ครบทุกตัวนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยในพวก normal เนี่ยพี่ยังไม่ได้ unlock เลยแม้แต่ตัวเดียวยกเว้นตัวของเกคิงนะครับผมที่ทำการ พัฒนาร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยการพัฒนาร่างตรงนี้เนี่ยก็ให้เราเลือกจับมาเลยโปเกมอน1ตัวนะครับ และให้เราเนี่ยทำการอัพเลเวลขึ้นไปนะครับ โดยปกติโปเกมอนทุกๆตัวภายในเกมนี้นะ ย้ำว่าเกมนี้เนี่ยมันจะมีการพัฒนาร่างสูงสุดโดยการอัพเลเวลอยู่ที่ 36 นะฮะ เราก็เลื่อนเลเวลไปเลยนะที่ 36 นะครับ กดอัพเลเวลไปปุ๊บ และมากดที่เบรกทั้งตรงนี้อีกนะครับผม และเลื่อนไปให้มันเป็นตัวของระดับ rare บวก1นะครับ ก็คือสีฟ้าบวก1ส่วนโปเกมอนทั่วไปเนี่ยก็คือจะสุดเพียงแค่นี้นะฮะ ให้ทำการกดโอเคไป หลังจากนั้นเนี่ยให้เรามากดทำการ evolution หรือว่าการแปลงร่างให้กับโปเกมอนเหล่านี้นะครับ เพื่อที่จะให้มันพัฒนาร่างแล้วก็ปลดโปเกเด็กซ์ของเรานะครับ ตรงนี้ก็คือจะเสร็จแล้วนะครับผมทั้งหมด 1 ตัวด้วยกันนะครับ ถือว่าเป็นวิธีการที่ค่อนข้างที่จะง่ายมาก แต่บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ยพี่แต่ว่า บางครั้งเนี่ยผมอาจจะมีหินไม่พอนะฮะหรือว่าน้ำยา EXP ไม่พอนะครับผมต้องไปกวาดตรงนี้เพิ่มมันไม่เสียพลังงานเยอะเกินไปหรือเปล่าหรอแทนที่เราจะไปทำพวกโปเกมอนเนี่ยที่มันมีระดับที่สูงกว่านะครับผมตรงนี้มันน่าจะเปลืองพลังงานหรือเปล่าบอกเลยว่าไม่นะฮะตรงนี้เนี่ยเราจะไม่เปลืองพลังงานอะไรเลยแต่สิ่งที่เราจะเสียไปก็คือการเสียเพชรจำนวนหนึ่งนะครับเพราะว่าหลังจากที่เราสมมุติว่าพี่ทำตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมแปลงร่างเสร็จนะครับพี่ก็จะมาทำการกดรีไวท์หรือว่าคืนค่าทั้งหมดนะครับผมของโปเกมอนตัวนั้นๆให้กลับไปสู่เลเวล1นะครับก็คือเราเนี่ยจะเอาวัตถุดิบตรงนั้นแหละที่เราทำตัวตะเกียนี่ จำตัวของเฟโร่เนี่ยหรือว่าตัวของโอนิดิวใช่ไหมมันชื่อโอนิดิวนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะให้กลับเป็นปกติแล้วเราจะได้ทรัพยากรทั้งหมดที่เราอัพไปแล้วเนี่ยกลับคืนมาโดยใช้เพชรเพียงแค่20เพชรเท่านั้นนะฮะเสียแค่20เพชรก็รู้กันอยู่แล้วนะว่าเกมนี้แจกเพชรเยอะมากสำหรับการเสียแค่20เพชรเนี่ยมันไม่ได้ลำบากอะไรขนาดนั้นเลยให้เราลองคิดว่าเราทำทั้งหมดเนี่ย100ตัวเนี่ยที่มันจะพัฒนาร่างบางตัวพัฒนาร่าง2ร่างบางตัวพัฒนาร่างได้3ร่างเนี่ยเราเปิดโปเกเด็กซ์เนี่ยมันได้ก็คือหลักร้อยแล้วนะครับผมหลักร้อยตัวหลัก200ตัวกันละซึ่งตรงนี้เนี่ยค่อนข้างคุ้มค่ามากนะฮะและโปเกมอนตัวไหนเนี่ยที่ยังอัพดาวไม่ครบนะฮะแล้วก็มีพวกเศษโปเกมอนอยู่ก็อย่าลืมมากดอัพดาวให้มันด้วยละกันเนาะอ่ะถ้าหากว่ามีตัวอะไรเนาะเพราะว่าการอัพดาวอย่างที่พี่บอกว่านอกจากการ unlock พวกโปเกเด็กแล้วเนี่ยการอัพดาวโปเกมอนเหล่านั้นจะส่งผลด้วยและมันจะส่งผลให้กับการพัฒนาร่างทุกร่างเนาะอ่ะยังไงนะฮะเดี๋ยวไปดูกันเนาะส่งผลให้กับการพัฒนาร่างทุกร่างเลยอย่างเช่นตัวของ Golbat ตัวเนี้ย พี่ทำการปลดล็อกตั้งแต่ร่าง1ร่าง2ร่าง3นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันจะมีการเพิ่ม PS Tag 1% จากการที่มันมีทั้งหมด6ดาวนะครับอันนี้ก็จะส่งผลทั้งหมดเลยแต่อันนี้พี่ไม่ชัวร์เหมือนกันเนาะว่าที่มันบวกขึ้นมา 1% เนี่ยมันจะบวกเพียงแค่ตัวโปเกมอนตัวนั้นตัวเดียวเท่านั้นที่มันอัพดาวขึ้นหรือว่ามันบวกทั้งหมด3ร่างเนาะแต่ถ้ามันบวกทั้งหมด3ร่างมันก็น่าจะเพิ่มเยอะเกินไปนะครับแต่พี่คิดว่าหลักๆตรงนี้เนี่ยจะบวกเพียงแค่1ร่างแต่ว่าการแปลงร่างตรงนี้เนี่ยก็คือมันได้ทั้งหมดนะได้2 0.2 0.7เนี่ย 0.7 เนี่ยตรงนี้ก็คือได้ครบนะฮะเห็นไหมถ้าทำเป็นเมกาฟูดินตรงนี้มันก็จะได้เพิ่มนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยบอกเลยว่า status ของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเยอะมากนะฮะเดี๋ยวพี่จะทำเพิ่มเติมให้อีกละกันนะครับผมอันนี้คือให้เราสังเกตดูละกันนะ ว่าถ้าสมมติว่าทำแค่ตัวเดียวเนี่ยพลังมันจะเพิ่มประมาณไหนนะฮะตอนนี้พลังพี่อยู่ที่ 1,114,669 นะครับผมเดี๋ยวพี่จะเลือกไปทำโปเกมอนอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในประเภท Type Normal แล้วกันนะครับตรงนี้เนี่ยก็คือจะพยายามทำไปทีละตัวนะจะได้ไม่งงนะครับเอาเป็นโดโด้แล้วกันนะตอนนี้จำชื่อไม่ได้แล้วมันชื่ออะไร <laughs> อ่ะโอเคนะครับผมก็อัพไปเลเวล36นะฮะ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ทำการเบรกทั้งไปด้วยนะครับผมเป็นฟ้าบวก1นะฮะแล้วก็ทำการ evolution น้องขึ้นมาเลยนะครับผมปึ๊บเรียบร้อยนะฮะ อ่ะแค่นี้ก็คือพลังเราเพิ่มขึ้นอีกแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของพลังเพียงแค่ทำแค่ตัวเดียวนะย้ำว่าแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมว่าพลังเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมาประมาณไหนเนาะเรียบร้อยเดี๋ยวพี่ทำการกดคืนค่าไว้ก่อนแล้วกันนะครับเผื่อลืมเนาะ ตรงนี้ฮะผมกดคืนค่าให้เรียบร้อยนะฮะเพื่อที่จะเอาไปทำโปเกมอนตัวถัดไปอีกเราจะได้มีพลังที่เพิ่มขึ้นอีกนะฮะพลังตอนนี้นะครับผมเพิ่มขึ้นมากลายเป็นนะฮะผม 1,114,795 แล้วนะครับเพิ่มขึ้นมา 126 นะครับผมสำหรับ CP Power เนาะมันอาจจะดูว่าน้อยนะครับแน่นอนว่ามันอาจจะดูว่าน้อยแต่ให้ลองคิดว่าในระยะยาวของเราเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณไหนนะครับผมหรือถ้าหากว่าเราทำไปปลดล็อก100ตัวนะครับผมอ่ะปลดล็อก10ตัวก็1,000ละ100ตัวก็10,000ละนะครับผมและยิ่งเรามีสเกลของ CP ที่สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเนี่ยมันก็จะทวีคูณให้มันความแข็งแกร่งเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีกเพราะโปเกมอนเหล่านี้มันบวกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะโอเคเนาะสำหรับตรงนี้ก็ให้เข้าใจกันไว้แบบนี้นะฮะ นี่เห็นไหมโปเกมอน normal นะครับผมครบ18ตัวนะครับก็จะได้ unlock ตรงนี้อีกเพิ่มเติมอ่ะก็จะทำให้พวกโปเกมอน normal ของเราเนี่ยจะตีแรงเข้าไปอีกนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะอ่ะตรงนี้ก็ได้ CP เพิ่มขึ้นมาไหมเหมือนจะไม่ได้เพิ่มขึ้นมานะจากการปลดโบนัสนะฮะหลักๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญมากนะครับและยิ่งใครเนี่ยทำได้ครบทำได้หมดนะครับก็จะค่อนข้างดีมากแต่ว่าในกรณีที่เป็น S บวกเนี่ยโอเคพี่เข้าใจว่าในกรณีที่มันเป็น S บวกเนี่ยมันอาจจะลำบากนิดนึงเนาะในเรื่องของการอัพดาวเพราะว่าโปเกมอนตรงนี้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเอาไปทำพวกวัตถุดิบที่จะเป็นพวก SS ใช่ไหม อย่างบางคนอยากทำ Mewtwo X บางคนอยากทำ Mewtwo Y บางคนอยากทำ Primal Groudon หรือว่า Primal Kyogre หรือว่าตัวของ Kyurem อะไรเงี้ย หรือว่าตัวของ Mega Diancie เนี่ย มันอาจจะต้องเอาพวกวัตถุดิบระดับ S บวกเนี่ยมาทำก่อน เราค่อยทำทีหลังก็ได้ ในกรณีที่แบบว่าเราทำ SS ครบหมดแล้วเนาะภายในเกมนี้นะครับ แล้วก็มาเริ่มทำพวก S บวกทีหลัง แต่แนะนำว่ายังไงเนี่ย พวกตัวละครเกรด S ตั้งแต่ S ลงไปเนี่ยก็ควรจะทำให้หมดนะ และถ้าโปเกมอนตัวไหนที่ขึ้นเมกาได้ก็ทำไว้ด้วยละกันนะครับ ก็อย่าลืมมาทำการเข้าไปหั่นหินเมกาให้มันอย่างสม่ำเสมอละกัน อย่างเช่นบางทีเนี่ยพี่จะทำตัวของเมกาฮัตซัมอยู่ตรงนี้เนี่ยก็อย่าลืมมาทำการอ่ะตัวย่อยหงย่อยหินอะไรพวกนี้ให้มันไว้ด้วยเนาะเผื่อว่าบางคนเนี่ยจะทำโปเกมอนตัวไหนให้เสร็จอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าช่วงหลังมาเนี่ยพวกโปเกมอนที่มันเป็นระดับ S แล้วก็เป็นเมกาเนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้ใช้ละแนะนำว่าทำ12 ดาว ให้ครบแต่ละตัวก่อนแล้วตัวไหน 12 ดาวแล้วเนี่ยค่อยมาย่อยเศษให้มันละกันเนาะหลักๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยละกันนะครับผมเพื่อให้ช่องของเราเนี่ยไปถึง 20,000 sub ภายในปีนี้นะครับยังไงวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายน้องๆทุกคน